สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอกับวรันอีกแล้วนะคะ วันนี้วรันจะพาทุกคนไปทำเบอร์เกอร์ด้วงค่ะ งงใช่ไหมนะคะว่าทำยังไง ตามวรันมาเลยค่ะ
เราก็จะใช้เป็นด้วงสาคูในน้ำเกลือของตา พี เจ เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ แบรนด์นี้บอกเลยว่าด้วงของเขาเนี่ยสดสะอาดมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็นำน้องมาล้างตัดหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็นำน้องไปสับได้เลยค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้จะบอกว่าเราใช้เป็นตัวเบอร์เกอร์ด้วงนะคะ แต่จะผสมไก่นิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะได้ปั้นเป็นก้อนได้นะคะ ทุกคนนี่ก็ใส่เป็นพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่สับนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะให้แบบว่ามีความแบบนุ่มๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยจ้า และก็พักไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วนำน้องมาปั้นแบบนี้ค่ะทุกคน ปั้นเสร็จแล้วก็พาน้องลงไปทอดกันค่ะทุกคนนี่ทาน้ำมันลงในกระทะนะคะ แล้วก็ทอดได้เลยนะคะ ทอดจนสุกทั้งสองข้างแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาเตรียมตัวขนมปังนะคะ ขนมปังก็ผ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาเนย แล้วก็ย่างไฟนิดนึงนะคะทุกคน ตัวฐานข้างล่างขนมปังนะคะ ทาด้วยซอสมายองเนสค่ะ แล้วก็วางผักลงมาได้เลยนะคะ ใส่ไส้ลงมาตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยมะเขือเทศสดนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ ตัวฝาข้างบนของเบอร์เกอร์นะคะ เราก็จะราดด้วยซอสมะเขือเทศแบบฉ่ำๆเลยนะคะทุกคนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ประกบลงมาได้เลย อื้อหือ น่าทานมากทุกคน เบอร์เกอร์ด้วงผสมไก่ละกันเนาะ อันนี้นะคะ ปะ ไปชิมกันได้เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เบอร์เกอร์ด้วงของเรานะคะวรันยังไม่เคยกินเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมาก กลิ่นหอมมากทุกคนค่ะ ปะชิมกันเลยค่ะ อื้อหือใหญ่มาก อืม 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 อร่อยมาก ทุกคนค่ะเมนูนี้นะคะ ใครยังไม่เคยกินนะคะวรันแนะนำเลยนะคะ เบอร์เกอร์ด้วงค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้วรันขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ